สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวการกางเต็นท์เก็บเต็นท์นะครับ เจ้า vidalido นะครับ Size L สีเทาขาวนะครับ ขนาดของเต็นท์นะครับ2ความฟ้านะครับ2เมตร40ความยาว2เมตร10นะครับ ความสูง170น้ำหนัก8กิโลนะครับ สามารถนอนถึงได้ถึง3-4คนเลยนะครับ ไปครับ เราไปกางเต็นท์กันครับ จะไม่เป็นการเสียเวลา ลุย
นะครับทุกคนวันนี้คือทำอะไร
มาครับ เราจะมากางเต็นท์ vidalido นะครับ Size L นะครับ ไปเริ่มเลย ครับ เอสมอ
บาย
อันนี้เสาเต็นท์ ครับ ไปลบกันลบ เนี่ย นี่ครับเต็นท์นะครับ ผมมีสองอย่างมี flysheet ด้วยนะครับ อันนี้ flysheet กับเต็นท์ข้างในนะครับ flysheet อันนี้เต็นท์ข้างใน นี่ครับพอเราขี้อย่างนี้นะครับ เราขี้อย่างนี้ นี่ กางออกนะครับ แล้วดัดขึ้นอย่างนี้ครับ ให้เหมือนทุกด้านเลยครับ
ตรงนี้แล้วก็จะไฟไหม้
ดัดแบบนี้ครับ
แค่สองอัน
นี่ครับ
ครับ แบบนี้ครับ
ดัดได้อย่างนี้แล้วดึงขาเลยนะครับดึงขาให้มันยาวอย่างนี้
แบบนี้ครับ ใช่แบบนี้ครับ แม่ถอยสิแม่ถอยถอยถอยพอ เดี๋ยวใต้ไม่เบียก แบบนี้ครับ
เนี่ยเราได้เต็นท์ในแล้วครับ
เป็นนี้ครับเป็นนี้เป็นนี้เลย
เรียบร้อยเต็นท์ใน
เสร็จแล้ว เสร็จตรงนี้ ต้องใส่
ทีนี้เรามาเอา flysheet ขึ้นนะครับ
เป็น นี้ครับ
นี่ครับ flysheet
ต้องใส่ตรงนี้ เป็นนี้ครับ แล้วเป็นนี้ คือขอได้ขาเอียบ
ตรงนี้ลบหน่อยลบประมาณหน่อย
เป็น โอเค
นี่นะ flysheet คุมไหมเนี่ย
อ้ย
ตู หันออกด้านประตูนะแม่ประตู มีซิป
แต่นี่ครับใหญ่มากเลยฟิกเกอร์ แบบนี้
นี่ครับประตู
มันคือ
นี่ครับคุมไฟชีสเรียบร้อย มานี่ครับ
But you know
คุมเสร็จครับ
I can see.
เห็นสลักไหมครับ ยึดกับ เต็นท์ในนะครับ สี่ด้านเลยครับ
I said, I can bigger. แบบนี้เลย แบบนี้ แบบนี้ครับ ที่คือนี้ อะไร
เรียบร้อยนะครับ
โอเค
มีเสาหน้าเต็นท์ มีเสาหน้าเต็นท์
ไม่อยู่
นี้ สมอนะครับที่เขาแถมมา เล็กมากครับต้องเปลี่ยนใหม่
ฮัลโหล
เสาหน้าเต็นท์ อย่างนี้มาเสาหน้าเต็นท์มา
ฮัลโหล
นี่ครับ ถอยหลัง อันนี้ ไฟชีทหน้าเต็นท์น้องอีฟถือครับป๊าถือเสานี้ ถือครับ
สวัสดีครับ
อันนี้สมอง
แค่นี้พอ
อันนี้ไม่ต้องใช้สมองอยู่กับหิน ไม่ไหว เต็นท์ของเราเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ไข่เต็ม
ให้บี
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันน้องอีฟไป ดูภายในกัน มันนอนได้กี่คน อันนี้มีแบบมุ้งลวดเลยนะครับ เอาเย็บเข้ามา
ไปเลย
นี่เย็บ เข้ามาดูข้างใน 3 ถึง 4 คนสบายเลยนะครับ ความสูง170นะครับ ความฟ้างอยู่ครับ240ความยาว2 เมตร 10นะครับน้องอีฟเป็นไงบ้าง
สนุก
ฮะ
สนุก
สนุกไหม
สนุกใหญ่มากอีนี่ค่ะเข้าตรงนี้มันคือตรงนี้ครับดู
สวยมากไง ไหนดูบรรยากาศรอบเต็นท์กัน ครับ การรอบเต็นท์นะครับ
นี่ครับ
กางเสร็จแล้วถ้ายึดดีๆครับใช้สมอดึง มันก็จะตึงครับเนี่ยสมอตึง ก็จะตึงครับ
โอเค
เดี๋ยวมาดูวิธีเก็บกันนะครับ
แม่จ๋าอ้าว
ของเจ้า vidalido
ไม่มีการปิดน่ะ
Size L นะครับ
ไหนครับ
ไปครับ มาดูวิธีเก็บเต็นท์กันนะครับ กดสายร่มก่อนนะครับสายหน้าเต็นท์ ได้ลง นี่ครับ ปิดซิปให้หมดนะครับปิดซิปให้หมดเลยนะครับก่อนจะเก็บปิดซิปให้หมดเลย นี่ครับปิดซิปหมด เรียบร้อย กดสลักข้างเต็นท์นะครับสี่มุม เอาฝาชีสลง นี่ครับเอาฝาชีสลงครับ ขั้นตอนเก็บ ไม่ยากนะครับ กดสีส้มนะครับ กดเข้าไปนะสีส้มแล้วหดก่อน หดเข้าไปสีด้านก่อนครับกดสีส้มก่อนนะครับ กดสีส้ม กดสีส้มก่อนนะครับเดี๋ยวหักนะครับ กดสีส้มก่อนนะครับ พอกดสีส้มได้แล้ว ครับหักพับหักขึ้นมาเลยนะครับ หักกลับให้เหมือนเก่า ครับ หักกลับ หัก กลับ แล้วก็หัก กลับ นี่ครับเราจะกลับมาได้สภาพเดิมเหมือนเดิม เก็บ ไล่ลมก่อน ให้ลม
ไอ้ช่วยท้าเลย ช่วยได้ แม่อีกช่วยแล้ว บ๊อบเบ้
ให้ผม ให้วางก่อน แล้วมาพับ flysheet ต่อน้องยิปลงมาฟ้าหน่อย flysheet ก็ไม่ยากครับ เอาให้ด้านขาวกับด้านขาวชนกันนะครับด้านประตู เอาด้านขาวประตูนะครับชนกัน
ไปก่อน
ชนกันเสร็จแล้วพับ ครึ่งหากันเลยครับ
กระบะตรงนี้เอากระบะตรงนี้ค่ะ
ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เอาให้เท่ากับ ตัวเต็นท์ข้างในนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ พับให้เรียบร้อย ยืดลมให้หมด ครับ
ดูครับ
แล้วก็ม้วน
กระบะเลยเย้ เอาไป
ม้วนไล่ลมไปด้วยนะครับม้วน ม้วน ม้วนครับม้วนม้วนม้วน นี่ครับม้วน มารัด นะครับนะ
พ่อจ๋า พ่อ อ่ะ พ่อ
กางให้เรียบร้อยนะครับ
น้องที่ วิ่ง ว้าว
นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ใส่ถุง
โอเค โอเค ไป กากบาท
นี่ครับใส่ถุง เท่านี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเจ้าvidalido สีเทาขาวไซส์ L นะครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
นี่
บ๊ายบาย